ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นักเรียนก็กลับมาพบกับคุณครูสุนิสาปันธรวงศ์หรือว่าคุณ krupraew อีกเช่นเคยในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ เรื่องการลบจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 100,000 นะคะ นักเรียน ก่อนที่จะไปเรียนเราต้องมารู้จักตัวชี้วัดกันก่อนนะคะหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกิน 100,000 และ 0 ค่ะ แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหา 2 ขั้นตอนของจำนวนนับไม่เกิน 100,000 และ 0 ระบุจำนวนที่หายไปในแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าๆกัน วันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องแบบรูปของจำนวนที่ลดลงนะคะ แบบรูปของจำนวนที่ลดลงอันแรกเลยนะคะ เป็นการลดลงทีละ3ค่ะนักเรียน ลดลงก็คือยังไงคะ หักออกหรือนำไปลบนั่นเองนะคะจำนวนแรกที่ krupraew กำหนดมาให้นะคะ นักเรียนจำนวนเท่าไหร่คะช่วยกันอ่านสิคะ 15,780 นะคะ ลดลงทีละ3ลบออกไป3นั่นเองค่ะ นักเรียนเหลือเท่าไหร่คะ ลบด้วย3เหลือเท่าไหร่คะ คณิตคิดเร็วนะคะ เหลือ 15,777 นะคะ การลดลงนะคะ นักเรียนก็คือลบออกนะคะ นักเรียนเอา3ไปลบออกนะคะ ลดลงทีละ3ก็เอา3ไปลบ ลดลงทีละ5ก็เอา5ไปลบ ลดลงทีละ10ก็เอา10ไปลบนะคะอ่ะต่อไปเลยค่ะ 15,777 ลบด้วย3เหลือ 15,774 นะคะ ทันไหมคะนักเรียนค่อยๆคิดนะคะแต่อันนี้เป็นจำนวนลดลงแค่ทีละ3นักเรียนน่าจะคิดไวกันอยู่แล้วนะคะ krupraew ขอไปไวเลยนะคะ ต่อไป 15,774 ลบออกไป3เหลือโหยง่ายมากๆเลย 15,771 นะคะ เก่งมากค่ะนักเรียน ต่อไป 15,771 ลบออกไปอีก3เหลือ 15,768 นั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่า 15,780 15,777 15,774 15,771 15,768 เป็นแบบรูปของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันแบบลดลงทีละ 3 นั่นเองนะคะ ถ้าเขากำหนดจำนวนมาให้แล้วมีช่องสี่เหลี่ยมว่างๆหายไป แล้วให้นักเรียนลดลงทีละ 3 เราก็เอา 3 ไปลบออกทันที ก็จะได้จำนวนในช่องว่างที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปให้นักเรียนช่วย krupraew หาตัวเลขแสดงจำนวนแทนในช่องสี่เหลี่ยมแบบลดลงทีละ 3 นะคะ จำนวนแรกก็คือ 14,320 ลบออกไป 3 เหลือ 14,317 ลบออกไป 3 เหลือ 14,314 นะคะ มีช่องว่างมาให้ 2 ช่อง ลบออกไป 3 เหลือ 14,311 นะคะลบออกไป 3 สิคะนักเรียน ลบออกไปอีก 3 เหลือ 14,308 นะคะ แล้วตัวข้างหลังก็เป็นลบออกไป 3 ก็เหลือ 14,305 นั่นเองนะคะ ต่อไปเลยค่ะ เลขที่krupraewกำหนดมาให้ 40,512 ลบออกไป 3 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน 40,509 นะคะ ลบออกไปอีก 3 ค่ะ ได้ 40,506 นะคะ ดูซิจำนวนถัดไปจริงหรือเปล่า ถ้าลบออกไป 3 ก็จะเหลือ 40,503 นะคะ ถูกต้อง ต่อไปก็ได้ 40,500 ต่อไปก็เป็น 40,497 นะคะ นี้ krupraewกำหนด 96,634 มาให้ ลบออกไป 3 ได้ 96,631 ลบออกไป 3 ได้ 96,628 ต่อไปลบออกไปอีก 3 ได้ 96,625 ทันไหมคะ ต่อไปลบออกไปอีก 3 ได้ 96,622 ลบออกไปอีก 3 ได้ 96,619 นะคะ ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปเป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 4 เมื่อกี้ลดลงทีละ 3 แล้วนะคะอันนี้ลดลงทีละ 4 จำนวนที่ krupraewกำหนดมาให้คือ 29,728 ลบออกไป 4 เหลือ ติ๊กตักติ๊กตัก ลบออกไป 4 เหลือ 29,724 นะคะ ลบออกไปอีก 4 ได้ 29,720 นะคะ ลบออกไปอีก 4 ได้ 29,716 ลบออกไปอีก 4 นะคะ เหลือ 29,712 นั่นเองนะคะ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่าจำนวนด้านบนนะคะ ที่ krupraew กำหนดมาให้ ไม่ว่าจะเป็น 29,728 29,724 29,720 29,716 29,712 เป็นแบบรูปของจำนวนที่มีความสัมพันธ์แบบลดลงทีละเท่าไหร่คะ ลดลงทีละ 4 นั่นเองนะคะอ่ะต่อไป ให้นักเรียนช่วย krupraew หาจำนวนตัวเลขแสดงที่แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมที่หายไปนะคะ ว่าเป็นจำนวนใดอ่ะลดลงทีละ 4 นะคะ 34,555 ลบออกไป 4 เหลือ 34,551 นะคะ ลบออกไปอีก 4 เหลือ 34,547 นะคะ ลบออกไปอีก 4 เหลือ 34,543 จำนวนนี้แหละที่หายไป นักเรียนลองลบออกไป 4 สิคะ ได้เท่าไหร่คะ ได้ 34,539 ตรงกับ krupraew ไหมคะ ตรงกันนะคะ ลบออกไป 4 ต่อไปลบออกไป 4 คีค่ะนักเรียน ได้ 34,535 นะคะ ต่อไปเลย 57,112 ลบออกไป 4 ได้ 57,108 ลบออกไป 4 นะคะ ได้ 57,104 คราวนี้ช่องว่างที่หายไปเราต้องคิดเองแล้ว ลบออกไป 4 นะคะ คิดออกยังคะนักเรียน คิดออกแล้วตอบเสียงดังเลยนะคะ ได้ 57,100 นะคะ ลบออกไปอีก 4 ค่ะ ได้เท่าไหร่คะนักเรียน 57,096 นะคะ อ้าว 57,096 ลบออกไปอีก 4 สิคะ ได้ 57,092 นะคะ ต่อไป krupraew กำหนด 88,406 มาให้ 88,406 ลบออกไปอีก 4 นะคะ เหลือเท่าไหร่คะนักเรียน 88,402 นะคะ ช่องว่างที่หายไปนักเรียนลบออกไป 4 สิคะ ก็จะได้คำตอบได้เท่าไหร่คะ 88,398 นั่นเองนะคะ ลบออกไปอีก 4 ได้ 88,394 ลบออกไปอีก 4 ได้ 88,390 ลบออกไปอีก 4 ได้ 88,386 นะคะ ต่อไปเลยนะคะ แบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 25 เมื่อกี้ลดลงทีละ 3 ลดลงทีละ 4 คราวนี้ลดลงทีละ 25 แล้วนะคะ แต่ไม่ยากเลยค่ะนักเรียน 25 ลบง่ายมากนะคะ นักเรียนก็นำ 25 ไปลบกับจำนวนที่ krupraew กำหนดให้นะคะจำนวนที่ krupraew ให้มาก็คือ 48,225 ลบด้วย 25 ได้ 48,200 ลบออกไป 25 ได้ 48,175 นะคะ ลบออกไปอีก 25 ได้ 48,150 ลบออกไปอีก 25 ได้ 48,125 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลบออกทีละ 25 นักเรียนก็จะเห็นว่าจำนวนที่ krupraew กำหนดให้นะคะ 48,225 ลบออกไปทีละ 25 ได้ 48,200 48,175 48,150 48,125 เป็นแบบรูปของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันแบบลดลงทีละ 25 นะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ ช่วย krupraew หาจำนวนในช่องว่างนะคะ krupraew กำหนด 32,550 มาให้ ลบออกไป 25 เหลือ 32,525 ลบออกไปอีก 25 ได้เท่าไหร่คะ 32,500 ลบออกไปอีก 25 ได้ 32,475 คิดทันไหมคะนักเรียน ทันนะคะ คิดลงในกระดาษนะคะอ้าวลบอีก 25 สิคะ ได้เท่าไหร่คะ 32,450 นะคะ ลบออกไป 25 เสร็จไหมคะ เสร็จแล้วได้ 32,425 เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ 53,242 ลบออกไป 25 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 53,217 ลบออกอีก 25 ค่ะ ได้ 53,192 นะคะ ต่อไป 90,648 ลบออกไป 25 แล้ว ได้ 90,623 นะคะ ลบออกอีก 25 ได้ 90,598 นักเรียนลองเติมคำตอบในช่องว่างว่าลบออกไป 25 ได้เท่าไหร่คะ 90,573 เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ ลบออกอีก 25 ได้ 90,548 นะคะ ลบออกไปอีก 25 จำนวนนี้ ใครคิดได้ก่อน krupraew เนาะตอบเลยค่ะ ได้ 90,523 เก่งมากเลยค่ะนักเรียน พร้อมจะทำข้อต่อไปหรือยังคะ คราวนี้นะคะ ลดลงทีละ 50 เมื่อกี้ 3 ลดลงทีละ 4 ลดลงทีละ 25 คราวนี้ลดลงทีละ 50 นะคะ 50 ยิ่งง่ายเลยค่ะนักเรียน ไม่ยากเลยนะคะ 50 76,100 ลบด้วย 50 ข้างหลังลงตัว 100 อยู่แล้วนะคะลบออกไป 50 ก็เหลือ 76,050 นะคะ ลบออกไปอีก 50 เหลือ 76,000 นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ นักเรียนลบออกทีละ 50 ง่ายที่สุดแล้วนะคะ ลบด้วย 50 เหลือ 75,950 นะคะ ลบด้วย 50 ก็คือ ง่ายมากเลยเอา 50 ข้างหลังออกไปเลยค่ะนักเรียน เหลือ 75,900 นะคะ นี่นะคะจะเห็นได้ว่าจำนวน 76,100 76,050 76,000 75,950 75,900 เป็นแบบรูปของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันแบบลดลงทีละเท่าไหร่คะ ทีละ 50 นั่นเองค่ะ ถูกต้อง คราวนี้เรามาช่วย krupraew หาคำตอบในช่องว่างกันหน่อยนะคะ ลดลงทีละ50นะคะ นักเรียนเอา50มาลบนะคะ 23,850 ลบออก50เหลือ 23,800 ลบออกไปอีก50เหลือ 23,750 ลบออกไปอีก50ใครคิดได้แล้วคะง่ายมากเอา50ข้างหลังออกไปเลย เหลือ 23,700นะคะ ลบออกไปอีก50เหลือ 23,650 ค่ะทันไหมคะนักเรียนนี่และจำนวนข้างหลังของเราลบ50ก็จะเหลือ 23,600 ถูกต้องนะคะ ต่อไป 62,525 ลบออกไป50ค่ะนักเรียน เหลือเท่าไหร่คะ 62,475 ลบออกไปอีก50นะคะ ได้ 62,425 ลบออกไปอีก50ดูสิคะถูกต้องไหมได้ 62,375 แล้วเราก็ลบอีก50ตรวจสอบนะคะเหลือ 62,325 ลบอีก50เหลือ 62,275 ถูกต้องนะคะ ต่อไป 94,230 นี่นะคะ ลบออก50เหลือ 94,180 ลบออกอีก50นะคะ เหลือ 94,130 ค่ะ ในช่องว่างนักเรียนคิดเองนะคะลบ50ได้หรือยังคะ ได้แล้วนะคะ94,080 ลบออกไปอีก50เหลือเท่าไหร่คะ ติ๊กตักติ๊กตัก คิดออกแล้วเหลือ 94,030 นะคะ 94,030 ลบออกอีก50เหลือ 93,980 เห็นไหมคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะการลดลงทีละ3ทีละ4ทีละ25ทีละ50ไม่ว่าจะลดลงทีละเท่าไหร่นะคะนักเรียนก็นำจำนวนที่ลดลงนั้นไปลบกับจำนวนที่เขากำหนดมาให้นะคะในช่องว่างนักเรียนก็นำจำนวนหน้ามาลบกับจำนวนที่ลดลงนะคะการลบนะคะถ้านักเรียนฝึกลบบ่อยๆนะคะนักเรียนก็จะลบได้อย่างคล่องขึ้นนะคะนักเรียนหากระดาษเปล่าหรือกระดาษรีไซเคิลกระดาษทดหรือในกระดานอะไรของนักเรียนที่นักเรียนมี ไว้ใช้ที่บ้านนะคะ ลองฝึก ทดนะคะ ฝึกทำดูนะคะ ในหลาย ๆ โจทย์ทั้งในแบบฝึกหัดและในหนังสือนะคะ แล้วนักเรียนก็จะเป็นคนที่เก่งคณิตศาสตร์ค่ะ ถ้านักเรียนฝึกคิดบ่อย ๆ นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณ krupraew ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ